ก็อดซิลล่าปะทะมอนสเตอร์ ปี 2018 นี่ไม่ใช่ ปี 2048 ณ เมืองแห่งหนึ่ง เออ ไอ้แย่ยักษ์ มึงว่าใครแย่ เออ ล้ม ล้ม ล้มแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลทีมหน้าแม่ง นี่บิน กะอื้อหางฟาดแม่ง กองเปิดแองกิโลวะ อีกกลิ้งยา โดนกูหน่อยเออ เออ
Nice.
ฮะนั่นแหละเฮ้ยยังไม่จบแล้วไว้แมงปอทอดด้วยโอ้ชิบหายโอ้ เออบินเออขอบคุณก็อดซิลล่า ดุจริง เฮ้ยมันก็อดซิลล่าอีกแบบนึงเหรอ อ๋อฉันไง เบ้ ก็อดซิลล่า บินโอ้ เออ
I remember you.
เก่งขนาดไหนกันเชียวอะ
Different.
โอ้โหไม่กระทืบกูอีก อะไรกัดหางแม่ง เออ เออ เออ
Okay, so I stepped back
นี่ของนายจะทำอะไรอ่ะ
So we're gonna go help Triangle and Russell with their.
ก็จะเปิด ประตูมิติหนีและพาฉันเพื่อนไปด้วย โอเคโอ้กูว่าปิดดีกว่าไหมเนี่ยเอออุ้ย มันพากูเข้าไปอีกอ่ะ ดูของนี่ เออ มันหายไปไหนกันหมดแล้ววะโอ้โหแม่ง ตัวอะไรวะน่ะ เอ๊ะ
What are you doing here?
เฮ้ยนี่มันก็อดซิล ล่า
What is he doing here?
What is he doing here?
มันก็อดซิลล่านี่เกิดอะไรขึ้นนะโอ้ บินเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเพื่อนกูโดนแดดเลย เออไม่ยกไม่เออเออ แดดกูเออเออ เออ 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 คองนี่ คองอย่างนั้นวะน่ะหยิบคอแม่ง ไปพวกเราเปิดประตูมิติหนีกัน เออแม่งโยนทิ้งแม่ง มาเฮ้ยปิดเฮ้ย ปิดไม่ได้วะเฮ้ยเอออะไร เออมึงต่อยกูอีกเออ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  เอาไป เออ เป็นเกมลุก เออเออ เออ ฮ่า เออ เฮ้ยบีบคอกู
Give him back, you mangy baboon!
เป็นเพื่อนกูด้วย คอกูจะขาดอยู่แล้วเนี่ย ขาดอยู่แล้วเนี่ย เออ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าทุบกูดิหยุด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  อะไรวะเออต่อยแม่งเออ เออเออไม่นะ เฮ้ย พวกเรา รวมพลังกัน นี่พวกเราต้องจัดการมันให้ได้โอ้ช่างแม่งเถอะพวกเราจัดการมันเลยโอเค เออฮ่า
I don't like these guys.
มึงกล้าหัวเราะกูเหรอ ไป เราสู้บีบลาเออ เออบีบ โอ้กู กัดกัดบีบเออ ทีแม่งเออ เออบีบเออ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  เออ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  เออ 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 ทำแม่ง เออ เออเป็นอะไรกับกูมากไหมเนี่ย
Why me?
เออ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 ก็ซิล่ามึงเป็นเพื่อนกูด้วย เออ ไม่นะก็ซิล่าเดี๋ยวฉันจะจัดการโอ้ย
Russell didn't think this through.
มึงแดกกูไม่ได้หรอกสิเอ้ย
Get off!
พวกเราลุมต่อยมัน เออ เออพวกเราก็ซิล่าเองกันเองนะเว้ยอย่าฆ่ากู เออ headshot ไปที่มึงเออเออ กลับเข้าไปตีมึงไป พยายามปิดอยู่เนี่ย โอ้มันไปกันหน่วยหารว่ะ เออเออเออ เออ เออกาวหักเป็นโง่ เออตายไป โอเค ไปดีกว่า ขอเสียงล่า มาเป็นอาวุธบีบ โอ้ยจะบีบคอก็ไม่แย่เลยนะ
He's killing Russell.
ช่วยกูด้วย นี่พวกเราควรทำอะไรกันดีอ่ะโอ้นั่นมันขวานนี่
Forgot you still had that?
นั่นมันขวานธรรมดานะเว้ยโยนไม่
Yep. You hit him in the butt.
นี่พวกเราควรจะทำอะไรกันต่อดีก็วิ่งดิรออะไรล่ะ
Yeah, I saw it.
เออเฮ้ยไอหัวหน้าทับกูอยู่เนี่ยเฮ้ยกอสีลาเบ้ เออ หัวหน้ามึงอะ อย่า เอ้ย เปิดตัวสะเท่เลยนะมึง เอ๊ะ แกะแกะ เอ็ง เป็นลิงกะกะเลยเหี้ย มึงด่ากูทำไม กูอยากด่ามึงไอ้คอง เออ พวกเราควรทำไงดี เออ มันด่ากันไปเองกันมาว้า เฮ้ย ไอ้นี่สมัยลพบุรี เออ
Yeah, that's the part I don't like.
มีเพื่อนไปเลยเพื่อน นี่ไงโดนเหล็กไปหน่อย
We win.
เออ เฮ้ย เฮ้ย เรากลับไปเถอะ ไม่โดนบีบคอตายเลย
Come on, G, we gotta go before these guys wake up.
We didn't find our guy
เฮ้ยไปด้วยเนี่ยนะ
What?
ใช่ นั่นมันตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ
Not
เราอย่าไปใส่ใจมันเถอะ แต่ฉันจะใส่ใจมันอะทำไม โอ้ยเนาะ เพื่อนโง่แบบนี้ เฮ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ย เข้า เออ เฮ้ย นี่ฉันเข้าไปเถอะเลย ฉันพาครอบครัวไปแล้วล่ะ จบ